โอไฮโอซัง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับภาษาถิ่นของญี่ปุ่นกันค่ะ หรือที่เรียกในภาษาญี่ปุ่นว่า 方言 ซึ่ง 方言 นะคะ ก็คือภาษาท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่นะคะ หนึ่งในนั้นก็คือคังไซเบง ก็คือภาษาถิ่นในแถบคันไซนะคะ ซึ่งก็มีแยกย่อยไปอีกนะ ไม่ว่าจะเป็นโอซากาเบง เคียวโตเบงนะคะ ส่วนวันนี้นะคะจะขอหยิบยกภาษาถิ่นแถบคันไซมานะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาถิ่นเกียวโตนะคะ แต่เดี๋ยวก็จะมีภาษาถิ่นโอซาก้าอยู่ในนั้นด้วยนะคะ เดี๋ยวลองฟังกันดูนะคะว่าคุ้นคำศัพท์คำไหนบ้าง เริ่มที่ อิจิ โอไฮโอซัง โอไฮโอซัง มาจาก โอไฮโอโกไซมัส สวัสดีตอนเช้า นิ โยโรชู โยโรชู มาจาก โยโรชิคุ ยินดีที่ได้รู้จัก ซัง โอทาโนโมชิมัส โอทาโนโมชิมัส มาจาก โอเนไงชิมัส ขอความกรุณาด้วยนะคะ หรือจะพูดว่า โยโรชูโอทาโนโมชิมัส โยโรชูโอทาโนโมชิมัส อันนี้ก็จะมาจาก โยโรชิคุโอเนไงชิมัส คุ้นๆไหมคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ ขอความกรุณาด้วยนะคะ 4 โอกินิ โอกินิ มาจาก อาริกาโต ขอบคุณ 5 ฮมมะ ฮมมะ มาจาก ฮนโต จริงเหรอ จริงนะ 6 すまへん すまへん มาจาก すみません ขอโทษ 7 โออาการิยาสึ โออาการิยาสึ มาจาก เมชิอากาเระ เชิญทานได้เลยค่ะ 8 โอคิบาริยาสึ โอคิบาริยาสึ มาจาก กังบัตเตะ พยายามเข้านะ สู้ๆนะ 9 わからへん わからへん มาจาก わからない ไม่เข้าใจ 10 一緒に食べへん 一緒に食べへん มาจาก 一緒に食べない มากินด้วยกันไหม และนี่ก็คือ 10 คำภาษาถิ่นนะคะ ที่หยิบยกมาในวันนี้ค่ะ คือจริงๆ เมื่อวานนะคะ ได้ดูซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งนะคะ ชื่อว่าไมโกะซังจิโนะมากาไนซัง แม่ครัวแห่งบ้านไมโกะค่ะ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหญิงสาวสองคนนะคะ ที่เดินทางย้ายมาเกียวโต เพื่อที่จะมาเป็นไมโกะ แต่จะมีอยู่คนนึงค่ะ ที่อาจจะไม่ได้มีความสามารถในการเป็นไมโกะ แต่มีทักษะและความสามารถในการทำอาหาร จนได้มาเป็นแม่ครัวประจำบ้านไมโกะค่ะ ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยก็สนุกและก็น่าติดตามมากเลยนะคะ มีสอดแทรกวัฒนธรรม และมีภาษาถิ่นแทบทั้งเรื่องเลยค่ะ ซึ่งก็ได้ความรู้ในด้านภาษาถิ่นด้วยนะคะ ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจในการทำคอนเทนต์ในวันนี้ค่ะ
และนอกจากเป็นซีรีส์ญี่ปุ่นแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นว่าเคยทำเป็นอนิเมะด้วยนะคะ ก็ชื่อเรื่องเดียวกันเลยค่ะ ไมโกะซังจิโนะ มากาไนซัง ลองไปหาตามดูนะคะ ส่วนตัวที่เป็นซีรีส์นะคะ ลองดูใน Netflix ค่ะ